สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะเฮามาบรรยากาศแลงๆนะคะ พี่น้อง ฝนคือสิตกนี่ล่ะนะคะ มื้อเช้านี่ฝนมันตกเนาะนะคะ บัดทีนี้กบเฮานี่มันไข่มันแก่ ไข่มันแก่แล้วบัดนี้บ่ได้เอาผสมพันธุ์กันพี่น้องเอ้ย มันออกแบบหลายนี่ ณ ตอนนี้มันก็ยังไข่หยอดอยู่บ่เซาอยู่ เนี่ย ณ ตอนนี้ก็ยังไข่หยอดอยู่บ่เซาอยู่พี่น้องเอ้ย แต่เสียดายหลายเนาะ เบิ่งแหน่ อืม ไข่หยอดออกบัดนี้ก็เสียดายก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะนะคะ กับปล่อยเอาถิ้มซื่อๆนี่ล่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าบ่ได้เอากบอันตัวผู้ผสมเนาะนี่กบตัวผู้มันสิอยู่ข้างทางนี้นะคะ บ่ได้เอาผสม บ่ได้เอาผสมกันไว้พี่น้อง เพราะว่ามื้อวานนี่อันข่อยมาจับออกนะคะ ข่อยมาจับออก ข่อยก็บ่ได้คิดว่าอันฝนมันสิตกยามเช้าเนาะพี่น้อง ฝนมันตกประมาณอันตีสอง ตีสอง ตีสามนี่ล่ะนะคะ บัดนี้ก็ตกบักแรงหนึ่งเนาะบัดนี้กบผัดมาไข่ยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยแต่เสียดายหลาย มึงติล่ะมันหาวว่าซั่น ไข่ออกเบิดซุบ่อพี่น้อง นี่ตอนนี้มันก็ยังไข่หยอดออกอยู่นี่ นี่คือไข่เด้อค่ะนี่ ตอนนี้มันก็ยังอันไข่หยอดออกอยู่เบิ่งในเป็นตาเสียดายหลาย โอ้ย พู้นน่ะ ข้อยก็สมาอั่นเงิดแท้ กะเวลาบ่ออก อั่น บ่ถูก บัดนี้เจ้าของนั่นก็เคย อั่น ผสมพันธุ์อยู่มันก็สิใช้เวลาประมาณห้า ห้าถึงหกมื้อ บัดนี้ก็เลยบ่ได้เบิ่งอั่นพยากรณ์อากาศนะคะ บัดทีนี้เวลาอั่นยามมื้อเช้ามาบัดกบก็ไข่เนาะ อั่นแม่กับหลานเพิ่นก็เอาออกสองคนบัดนี้ อั่นลูกอ๊อดก็ไปเฮ็ดงานพี่น้อง เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังเนาะ ตาหน่ายตาเสียดายหลาย อั่น ได้อั่นว่าแม่นสองคุพู้นล่ะเพิ่นว่า คันเราใส่มื้อแลงนี่มันสิไข่บ่พี่น้องเด้อเบิ่งฝนนี่เบิ่งมันฝนมันสิอันนี้บ่สิลองเอาใส่เบิ่งนี่ล่ะอันการคำนวณเวลานี่ก็สำคัญเด้อพี่น้อง การคำนวณเวลานี่ก็สำคัญเพราะว่าบางทีมันอันนั้นเราอั่นกะบ่ถูกเราคำนวณบ่ถูกเนาะบัดทีนี้พอมันไข่แก่มันได้จังหวะ มันได้จังหวะของมันนะคะ มันบ่ได้รับการผสมพันธุ์บ่ได้รับการฉีดน้ำเชื้อจากกบตัวผู้ มันไข่ออกมา มันก็บ่เป็นโตนะคะ พี่น้องก็ต้องได้เอาถิ้มคือเก่านะคะก็เสียดายเนาะนะคะ พี่น้อง พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะคะที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบเนาะพี่น้องก็เบิ่งไว้ศึกษาไว้นะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์จริงนะคะที่เลี้ยงจริงนะคะ พี่น้องของลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ มาเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาได้ฟังนะคะ เป็นประสบการณ์ดีๆเนาะนะคะกะบ่เป็นหยังเฮาก็เริ่มต้นใหม่ มันก็สิเป็นแบบแนวจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะคะ มื้อเอาทันมื้อเอาบ่ทันนะคะลางมื้อเอาบ่ทันก็ไข่สะไข่ทรายไข่ถิ้มไข่ไปทั่วทีปทั่วแดนนะคะ มื้อเช้านี้ก็สิเอาได้แต่อันกบอัน เป็นกบเหลืองเนาะกบเหลืองภาคกลางนะคะ กบที่ว่าอันเอามาเลี้ยง กบเป็นสายพันธุ์แถวเอ่อสุพรรณแถวภาคกลางนะคะ พี่น้องเป็นกบเหลืองกบเนื้อก็ได้อยู่บ่หลายนะคะไข่ก็ออก เพราะว่าได้เอาผสมพันธุ์กันทันนะคะบัดทีนี้ก็เพิ่งได้ไปเอาตัวนั้น ส่วนตัวนี้ ส่วนตัวนี้เป็นกบนา กบนาลูกผสมพี่น้องเอ้ยบัดนี้เอาบ่ทันนะคะบ่ได้เอาผสมพันธุ์กัน มันหลายเนาะตัวนี้ต้นตัวนี้มันหลายบัดนี้ก็เอาบ่ทันนั่นแหละก็คือไข่ออกที่ที่นี่แหละ ตอนนี้ก็ยังไข่นี่ล้างไปเที่ยวหนึ่งเลยเด้พี่น้องล้างไปเที่ยวหนึ่งนี่ก็ยังไข่ออกอีกอยู่นี่ นี่คือไข่มันนะคะ นี่ดำๆนี่ครับนี่คือไข่เบิดเลยนะคะก็จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะนี่ก็ลูกก็เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนว่ามันสิตกมันสิมาอีกบ่แต่ว่ามันมันก็ครึ้มอยู่เนาะพี่น้องมันก็บรรยากาศมันก็อึมครึมเนาะเบิ่งบรรยากาศมันก็อึมครึมอยู่เดี๋ยวเรามาเบิ่งอีกว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำนะคะถ้ามักคลิปนี้เนาะนะคะ พี่น้องท่านใดที่เพิ่นเพิ่งเข้ามานะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ได้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ